แปดสิบไม่ไหวครับ ของน้องโฟกัสครับ ขอทีมงานผมขอน้องเพชรนี่ครับ ขอทีมงานสายพินบวกกับครูวาจางทางตำบลแหลมล่างกับสสจงสามสองหนึ่งไปเซนเตอร์สองหกศูนย์ครับเซนเตอร์สองหกศูนย์ครับเดี๋ยวเราไว้
ไปลูกไป ดันไป
นี่นี่เลย
โอ้ย พ่อเอ้ย
อยากเอาเงินไปให้รอบนี้
พ่อเอ้ย พ่อเอ้ย
บังไป
อยากเอาเงินไปให้เย้
ล่างออกเปลี่ยนออก
กันตกหลังเมฆแล้วนะครับ
โอ้พ่อเอ้ยนอ
โอ้
พอยอดพอเห็นนะครับเขาหลังเมฆ
เห็นไม่เห็นเนี่ยเห็นชัดๆเลยฮะ
เข้าหลังเมฆบ้าเปล่าเนี่ยกรรมการเนี่ย
โอ้บ้าเที่ยง
เขาแม่น
นี่นี่
ก็ขอขอบคุณนะครับ
โอ้โหอิงติ้งเลยนะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
โอ้โห
โอ้ยปานทอซ้ำ
และก็ อาจจะเป็นสสสุรชาติศรีบุตรกร
เสียดายแท้เปิดไม่ได้นะ
อืมสี่